สวัสดีครับผมคนอีสานบ่าวพันธุ์พื้นเมืองครับผม มื้อนี้พบพอกับเซฟไซจัดให้อีกแล้วครับ กับครัวบ้านๆเมนู ครัวเถียงนาล่ะครับมันเป็นครัวเคลื่อนที่มัน ครับนี่ บ่าวที่บ้านนี่ต้อง กินแบบ บ้านๆนี่แหละครับ เมนูง่ายๆนี่แหละ
อาหารตลาดแย่แล้ว
อืม นี่ครับได้เท่ามากครับผม เท่าครับผมสิลาบเท่าครับ นี่ครับ นี่ผักแกนขมครับผมผักสมผักขม มะม่วงครับผมช่วงนี้บ่อึดมะม่วงอันนี้ สิบบาท เต็มท้องตลาดเต็มหน้าบ้านโอ้นี่ครับครัว กระโปดกระโปด แล้วก็ลูกลิกพร้อม กำลังรอกินข้าวอยู่ นี่ครับ เสร็จ เป็นได้หนูครับผม อ่อมหนู สูตรขมๆหมดแล้วครับใส่ผักแก้นขมครับผม อืม เมียง เด็กๆกำลังขี่อ่อนกำลังรอกินข้าวครับผม นอดุกดิก ออม แก้วเป็นขมครับแก้วห่วงเหมือนเดิมครับ บ่งบอกซ้ำ
เกี่ยวมะม่วง
เด็กๆก็มาพี่ ใส่แก้วเผ็ด ใส่หอมหัวแดงผมครับมันจังแมน แก้วมะม่วง
เผ็ด ตวด
เกลือด้วย นี่ครับใส่เป็นหลายเลยครับ เดี๋ยวมะม่วง สุดยอดเลยครับ สูตรเซฟไส้ครับผม ออม หนูเซฟผักแกนขมครับ น้ำเข้มข้นเลยครับ นัวดีขนาด อืม ยอดครับ อร่อยจัง แจ่วผมกันแล้วแล้วครับ เอ้ยขี้อ่อนอีกแล้ว สับก่อน เดี๋ยวมันกินยากครับผม แล้วเห็นใน เอาคำเบาอยู่เลยครับ ยังก็กินแต่ก้อยปลาซิวลาบเทา
หนึ่งเต้ามันแซ่บเนาะ
บ่เป็นของว่าเป็นแต่ที่แตกอยู่หั่น สาวว่า เพิ่นอยากกิน เอ็ม เค อยากกินไก่ พุ่นล่ะครับ ชาบูชิชาหยังไปพุ่นแล้วสิมาอยู่นำบ่าวไทบ้านได้ไหมครับอยากกินแต่อัน กินแต่ลาบเทาก้อยปลาซิวครับ
หนึ่งเต้า
อืม
โอ้มันแซ่บเลยหากินยาก จังหน่อยก็เบิดยามมันแล้ว
อืม
ปีหนึ่งมีทีเดียว
โอ้ย สาหร่ายน้ำจืดเนาะ สิแหละ
ปีหนึ่งมีครั้งเดียวนะ เอาเนี่ย
อืม
แมงที่โป่มเลย
จักหน่อยก็ หา
เว้ยบ่มี
จักจั่นแล้วบ่แล้ว
เท่ากันไหม
อาหารตามฤดูครับ อันนี้ดี ขี้อ้อนเหรอลูกจะกินข้าวเหรอ มาง่อยขาผมนี่ โอเค การแล้วครับ เดี๋ยวเอาเราต้มน้ำร้อนลวกครับ เราจะกินสดๆได้เลยต้องฆ่า เชื้อนิดนึง โอเค นี่ครับเสียบใส่บนจิตลาบเทาครับผม สูตรลาบเทา มันบานแต่ว่ามีหัวหอยใส่สิครับ ไม่เป็นไร ต้มน้ำเดือดๆครับผม เราก็มาเทใส่ ยังไง ต้มน้ำเดือดเอง
เดี๋ยวว่า
อืมนี่ครับ มื้อนี้เซฟใส่สิออกหลังคาใหม่นะครับเดี๋ยวกินข้าวแล้วก่อนนะครับมันจะเป็นพี่แบงค์วงแคทแล้วครับ
โลกเป็นพี่เสียงแล้ว
<laughs> พี่เสกโลโซตูนห่านแล้วที่นี่ พี่แบงค์วงแคทจะขึ้นเวทีนะครับเดี๋ยวถ้าเบิ่งครับผม แล้วโทรหาบ่าวภูมิกับเซฟกับบ่าวแอสายลุยว่าเพิ่นสิตัดผมอยู่คือบ่เห็นรับโทรศัพท์ครับ เลย สองหนุ่มแหละ โอ้ย นี่ครับ ก้อย
คือว่าอาหารตามสั่ง
ลาบเทาครับผม
อาหารตามสั่งเลย สั่งอ่อมหนูบ่มีเด้อ
อืม ครับ
อ่ะ เฮ้ยร้องบักแก่น โอ้ยเบิดเลยจน
โอ้ยเอา แจกกระทิงมาซะไง โอ้ ผู้ฝ่ายเพิ่งมาคำเก่าหรือบ่อยากมาเด้แล้วจังไดเดียวนี่
นี่เด้ อ่า
มาแห้งๆหันก็ไปมัน โอ้ ปีนี้นี่มันทำของมือเด้ ผู้ฝ่ายผมจ่อที่ซ้ายที่สั่งที่บ้านบ่
ปรุงเลยครับปรุงเลย
มักว่าเป็น มักมักปลาใหม่วะ
ชูรสน้ำปลาเกลือแหละครับ
มักปลาใหม่มัก
ขอทาให้กันครับ
เสียงแอมอยู่ดีๆเราโทรทัศน์ไปเบิ่ง บ่มวยเพิ่น คนที่สาขาเท่านั้นล่ะ
อื ม ก็จาก ตรงเรียงแน่หน่อยครับ
ทางโพด
น้ำหลายโพด
สองร้อยเอาสองร้อยไป
เอาไปให้ยังอยู่
ห้าที่ สองร้อย
อืมรายการนี้เก่าครับ
มันมาท่วงแล้วเพิ่นของว่าจังไดล่ะ
เอาไป
มามา ใช้ละซ่อนไป
นี่เด็กครับ
เอิ้นหมู่แท้ โอ้ยกินกับพ่อใหญ่ นี่ก็บ่ได้เลิกเขา
มียำม่านหน่อยๆอยู่ไก่
กินรสซอย
ของม่วง
โอ้ย
ตอน เจ้าก็จะได้ เงาโดลง โอ้ย แดก
อย่าพี่เดียน อย่าได้เกลือโล
นี่กินเจรักษาจน
ส่วน ต้องเถียงเบิ่ง เกลือมันจัง บ่แม่น ผ่านอยู่ อยากไปส่วนอยู่ เจ้าสีตั้งแต่ กินมาแล้วเนาะไม่ลอง
คือแบบ
ถึงถึง
แต่เขาเพิ่งกัน
ถึงเหรอ
มีรถแบบ
น้ำลงไหลเถอะ
ล่วงน้
มันมีรถไป ใช้น้ำหลาย
ยังมาหน่อย ใส่มาหน่อย เขาเดี๋ยวผ่านมาหน่อย
ๆรักซื้อมาหน่อยมาให้ ว่าได้ปลูกอยู่ครับ อืม ฟักมัน โดนลาบเท่าตัวลาบ ผู้ต้องเขา เป็นบางไปเลย
หนูหุกเฮ้ย
อืม
ว่าว่าผมต้องขาว
อืม
ปักมุน
อืมเป็นลาบบาง
แล้วปีกมันหอมมันลงเขา
เราที่ออกจากรับมัน
จักหน่อยมันสิซ้ำบางเดี๋ยวหายาก
โอ้ย กลมใจกินกินกินเลย
อืม
อืมกินไม่อยากอ่ะ
ว่าเขาเว่าอยู่ตั้งเขายังหาปลามากินอยู่เด้อ <laughs>
โอ้ได้มีไงมาใส่เขียวมีดีใจนั่งอยู่
น้ำเย็นอยู่ก็จิกกิน
อืม
มัน
เรื่องของมาแท้
อืม
โอ้ยติดตาละบาด นายเฒ่าพ่อใหญ่พาไปหาเบิ่งเว้ยติดตาเว้ย โอ้ถ้าพ่อเพิ่นเป็นจังซี่คือว่าอยู่
โอ้เด็ดอีกแล้วครับมื้อนี้ เมนู บ้านๆครับผม ลาบเทาเดี๋ยวสิไปหาหัวหอยมาใส่อีกครับ อยู่เถียงนาทรายร้อนพุ่นแล้วครับ รอติดตามไปเรื่อย
ก้อย
หนู เออบ่าวพุ่ม มาแต่ใสเลยครับเนี่ย บ่าวพุ่มมาบ่ทันครับตอมหนู นี่แหละครับลูกแม่นี่นะครับนี่ ไก่น้อยสองตัวนี่ เดี๋ยวยัง เดี๋ยวยังเอาขาเอา ไก่เหลืองพันเหลืองหางขาวครับผมนี่แหละเดี๋ยวเดี๋ยวแม่รักครับผม ขายครับขายขายลูกไก่ด้วยครับ นี่ครับพอดีมี เอฟ ซี เพิ่นว่าจะไก่เหลืองหางขาว กำลังเพาะพันธุ์อยู่ครับเดี๋ยวปีหน้าค่อยว่ากันครับผม
หมดเยอะนะพี่ เรื่องไอ้เบิ้ง เอ้ยอีบ้าเลย หลบไป มึงจอดรถเลย
เออว่ามันดันอยู่หั่นเด้ นะครับบ่าวภูมิเพิ่นมา ดันหน้า กับเบิ่งเตาถ่านเพิ่นพร้อมครับ
ได้การแล้วครับบัดที่นี่ จะเป็นยังก่อนบัดที่นี่
เป็นพี่แบงค์
โอ้ยกินเฮ็ดให้มันเลย
ละพี่แบงค์วงแคสได้บัดที่นี่
เย้เอามาเอารถแน่ ไม่ให้หนู เดี๋ยวอีแตนเนี่ยนะ หมูมันส่งอะไรหรือคนมันส่งอะไรตัวอยู่
เดี๋ยวลองดูก่อน
คือเรามานะแม่
เอามาจวดเนี่ย
จะกัด
โอ้กักไงอยู่นี่
ขวดใหญ่ไปเลย
เอาขวดใหญ่มาก็ได้
เงี้ยเสียปุ่มเด้อ
เงี้ยเสียปุ่มไปเอาเลย
ซื้อคอย
ว่าไอ้เตี๋ยบอกให้มาเอาว่าขวดนึงขวดใหญ่
อืม
เอาออกมาเอารถไถนี่ไง อันนั้น เข้าใจว่าล่ะ
เขาหนีผม
ยังข้ามมีเก่าหรือเปล่า
เฮ็ดอันเทียมัน แบดเบิดเอเซฟ <laughs> ขี่พาบ้านทั้งสองรอบอยู่เด้อ
ง่วงเลยไม่ยอมเลยมันเนาะ
จักยังเก่าแล้ว
เขาจะว่าโอ้ย ใส่กันคักบ่ซั่น
อืม
ลุงกับหลาน ห่วงยองเลย ที่เรียกกันมันแห้งนี่ที่ถึงถึงน้ำที่เรียบดีอยู่เด้ โอ้วี แห้งมาบาดนี้โอ้ยหยองเนาะ พวกนี้ไหนกัน คนวีนี่โยมบ่อยากให้วีให้มัน มันให้ เก็บ มันยุ่งกันเนาะ น้ำให้บุญทีผมมันเอ้ยเดี๋ยวน้ำมาลูกเพื่อกัน มันบ่เก็บ
เดี๋ยวก็เป็นพี่แบงค์ครับผม ใกล้แล้วครับใกล้แล้วใกล้จะเป็นพี่แบงค์แล้วครับเนี่ย
เปิดเมื่อไหร่
เปิดเมื่อเดียว
เอาที่เปิดได้
โอ้ย หมดแล้วปั่น มันเย็นแล้วแม่ มันเหลียวพอกวาดมาบุเดี๋ยวมันลอยหรูแม่นี่
เอา
อืม มันรู้เองคนใหญ่กว่าปั่นเนี่ยเฮ็ดใหม่อยู่ปั่นขอบมันใหม่อยู่ บ่อยู่ก็คือสิใส่ขอบเหล็กบัดนี้ ปั่นแล้วยังบ่อยู่อยู่ มันยังลอยรูอีก
<laughs> พี่แบงค์มาแล้วครับพี่แบงค์
โอ้ยเอาไล่ใส่มันจังหน่อยแน่ แปลงเนี่ยดิ
อืม
ว้าย
แปลง ถ้าขาดน้ำเนี่ย เบิดมือให้แม่ หล่นเฮ้ย ไอ้ย้อนไถง่ายวะ มันฝนตกแห้งไง ฝนตกแห้งเติบอยู่เว้ย ดินนั่นมันลงหอดเลิกไหมแล้วหน้าไม่แอด โอ้เป็นแต่ปลูกของงามว่ะ
ใส่
โน่นห่าน
โอ้กระดิ่ง หน้าในเนาะ
น้ำไหลว่ะเด้
นะ
น้ำเต็มบักไหลมาในห่วย
บ่ ว่ากับไฟน้ำร้นเนาะ
โอ้ยมัน น้ำยังไหลโพดอยู่ไหลเฮ้ย
จะหน้าพี่นี่ลองขึ้นไปไปฟัง เขาถึงมาเรียกเขาบอกกัน ฟังทั้งคุณเขาหวงเขาดิเขาปั่นเขามีสีฟัง
ไปห้ามคุณอย่าไปห่วงยัง
เรียบร้อยอ้าวลูกรัก
เฮ้ย
ลูกรักเข้าคอกเลยเฮ้ย คอกก็อยู่บังเก่าอีกละ
กันนะจังหน่อยกันนะ
โอ้ย ประสานนี่นะสาขาไหม
คุยก็ได้
มันก็บ่ไปกินน้ำมูเลยวนญาติกัน นี่ครับ ซับหญ้าไหครับผมมาที่นี่
บ่ได้เจ้าหูผาไปเนาะ
มันก็บ่มีมันอยู่
กัน
บ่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 ปัดบ่ปัดเพราะว่ามันบ่ถือ บ่ต้องปัดดอก
โอ้ยังหัวไง
นี่นะฮอ
กันผมเฮียใจ
เดี๋ยวข่อยห่อจักหน่อยก่อนข่อยเย้ยลงเตาถ่านอยู่
สั่นนี่ สั่นโอ้ยมันเอา
เออ สารกันบ่ได้ดอก
กัน
อืมลกบ่
บ่แล้ว
ไล่เต็มหลังเมื่อกี้
อืม ครับค่ำแล้วครับบรรยากาศ กระปดกระปดกระปด กระปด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  นี่ครับบ่าวภูมิกำลังสิเปิดเตาถ่านครับผม เราเป็นคนเอาถ่านครับซุมื้อนี้ เราเป็นคน เอาถ่านแล้วครับมาที่นี่
นี่นะมันรู้เหมือน
นางเหยียบมันก็รู้อ่ะ
บ่แล้วเอ๊ะเหมือนจังหวะมัน
โอ้ ธุรกิจ
ม่วนหลาย
ธุรกิจมืดอีหลีครับ มืดจะไม่เห็นเลย <laughs> โอ้นี่ครับคนขายถ่านคนเอาถ่านครับผมโอ้ยังอุ่นๆตัวนี้ครับ
นี่สิ ลำนี่เด้ในเตาเตาดิน
อืม
สี่มือ
อืม ในการนี้ครับ
หันมันนะเขาเปิดยามคืนดีอย่างหนึง หันมัน พันดับนี่มันเห็นแสงมันเลย
แมนยู ครับ โอ้ได้การนี้ครับ สามร้อยหกสิบบาทครับผม
มีท่านจอข้างนี่ออกเห็นว่านี่มันไก่ออกมาแผ่นเหล็ก
ส่งคือ อืม
ไปเฮ็ดยังไงวะ
เดี๋ยวผมจะส่งเคอรี่ไปให้ครับสร้างได้ครับผม
เฮ็ดจังไงกับมัน
ค่าส่งหลายกว่าค่าอันทานอยู่หรอครับ ครับผมอยู่ดีมีแห้งครับผมมืดคือละ เดี๋ยวเพิ่นก็สิบรรจุใส่ถุงครับผมบัดที่นี่
มีไฟ มีไฟ
อยู่ดีมีแห้งสวัสดีครับมีได้เลย
ไฟก็มีไฟคือกัน